สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในโค้งสุดท้ายนะครับทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับเข้าแค่เด่น5นะครับผมให้5ไปตัวเดียวนะครับเสียดายไม่ได้จับไป5995นะครับเนาะงวดที่แล้วนะครับก็ยังดีที่มาในเด่น5นะครับในงวดนี้ก็มา รอดูกันนะครับว่าจะกลับเข้ามาได้ไหมนะครับเนาะเปิดมาไม่ผิดช่องนะครับถูกช่องแล้วนะครับไปตัดผมใหม่มากนะครับเนาะตัดมาหลายวันแล้วนะครับก็ค้นถึงหัวหลานนะครับสร้างออกหลายโพส นะครับเปิดหน้าผากรับทรัพย์นะครับเนาะนะครับจะได้โชคดีเฮงๆมันๆนะครับก็สลับเข้าสลับหลุดแล้วกันนะครับเนาะอยากเข้าบ่อยหลายนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาเลขไปอันนะครับเนาะเลขผมมือหายหลายตัวโยนะครับนะครับเดี๋ยวจะไปอันหลายตัวอีกนะครับ นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับใครยังไม่ได้กดนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายชุดล่างนะครับก็ลงไปให้แล้วนะครับใครชอบที่อาจจะเน้นล่างนะครับก็ไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับก็หลายๆสูตรที่ผ่านมานะครับมีสูตรไหนถูกใจกันบ้างไหมครับเนาะผมว่ามีสักสูตรแหละนะครับที่มันเข้านะครับเนาะโดยเฉพาะปกสลากนะครับผมคิดว่าสูตรปกสลากนี่น่าจะมานะครับในงวดนี้นะครับ มานะครับผมคิดว่ายังไงก็ต้องมานะครับสูตรปกสลากนี่ แต่ก็ไม่รู้มันจะไปออกในแบบไหนนะครับก็เลขมันก็ออกวนไปวนมานะครับผมคิดว่าเลขในงวดเนี่ยนะครับวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะออกตัวเดิมนะครับเลขออกตัวเดิมนะครับของในปี64นี่แหละนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นในงวดไหนนะครับเลขไหนมันยังไม่ออกไม่ต้องไปจับนะครับเนาะในปี64นะครับเลขมันบวกออกตัวเดิมนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็64นี่ไม่มาเลยนะครับเพราะว่าใน63นะครับในปี63 64 46มันมาเยอะแล้วนะครับถ้าจะจับก็นู่นนะครับไปจับของปี65เลยนะครับเลขพศใหม่นะครับเลขพศนี้ไม่มาเลยนะครับเนาะนะครับก็มาดูกันนะครับ นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมเช่นเคยโอเคนะครับก็มาแล้วนะครับใครสะดวกจดก็จดนะครับใครแคปหน้าจอก็แคปกันไปได้นะครับก็ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ ตัวใหญ่ๆได้นะครับเนาะ วันที่16 พย.นะครับก็ลอยกระทงแล้วไปลอยกระทงใส่น้อนะครับไก่ฮอดมือหรอนะครับเนาะนะครับสำหรับใน เด่นนะครับเด่นบนล่างวิ่งตัวเดียวนะครับให้ไปในงวดนี้ผมให้ไปในที่ในเลขนี้นะครับ ถ้าไม่มาเลขนี้นะครับก็เนาะมันตัวเดียวกันนะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็นี่แหละให้ไปตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับก็หวังว่านะครับจะมานะครับก็ลองนำไปจับกับตัวอื่นดูนะครับมันจะจับกับตัวไหนได้บ้างนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ต่อมานะครับว่าจะเล่านะครับ ว่าจะเล่าให้ฟังนะครับความฝันเนาะ นะครับฝันไม่ดีเกี่ยวกับรถอีกแล้วนะครับหรือว่าฝันในช่วงเนี้ยนะครับช่วง ฝัน2วันเลยนะครับแต่ไม่ได้ติดวันเนาะเว้นมาวัน2วันนี่แหละแล้วก็มาฝันอีกนะครับฝันรอบแรกนี่ฝันว่า รถนี่ครับรถหายหรือว่ารถโดนขโมยอะไรสักอย่างนี่นะครับจำไม่ได้นะครับแต่ฝันไม่ดีนะครับแล้วก็ครั้งที่2นะฝันว่ารถเพื่อนเนี่ยขี่รถไปแอบขี่รถไปนะครับไปชนไปนู่นไปนี่นะครับรถนี่พังหมดนะครับเนาะก็ลองดูนะครับไม่แน่นะครับก็อาจจะออกเลขนี้นะครับก็เป็นได้นะครับเนี่ยในงวดเนี่ยนะครับ รถ ป้ายทะเบียนอะไรนะครับก็จะเป็น583นะครับก็ลองนำไปจับลองนำไปตัดกันดูนะครับเผื่อจะโชคดีกันนะครับสลับไปสลับกันมานะครับ 2-3 ตัวนี้แหละนะครับไม่วนไปไหนหรอกนะครับเนาะ นะครับก็มันเป็นฝันไม่ดีนะครับแต่ก็ไปเจอใหม่แล้วนะครับไปให้พระอาจารย์นู่นนะนะครับขี่ขึ้นเขานู่นนะไปเจอใหม่แล้วนะครับก็คิดว่านะครับก็ไม่แน่นะครับมีโอกาสอยู่นะครับซึ่งมันก็ไปตรงกับนะครับในเด่นที่ผมชอบอยู่ก็คือตัวนี้นะครับก็ลองไปดูลองนำไปดูลองนำไปจับกันดูนะครับเนาะ ก็ต่อมานะครับมาใน8คู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้8คู่ก่อนนะครับแล้วก็จะมาเน้นๆให้6คู่อีกเหมือนเดิมเหมือน นะครับหลายๆงวดที่ผ่านๆมานะครับคนจะถูกนะครับ ซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับเนาะนะครับ ก็จะ นะครับ สำหรับใน4คู่แรกนะครับก็จะมี5 2 85 75 แล้วก็ 72 นะครับ 4 คู่แรกนะครับยังไงก็ขอให้มีในเลขนี้ขอให้มีติดมานะครับเนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในชุดถัดมานะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนครบก่อน ซึ่งตัวนี้นะครับ เนี่ย เห็นเนาะนะครับผมเขียนลงในกระดาษที่ผมสรุปนะครับผมเขียนมาซ้ำมา2ครั้งนะครับเลขนี้ นี่แหละ ก็ไม่แน่นะครับเนาะเขียนซ้ำมา2ครั้งนะครับสำหรับในเลขนี้ ก็อาจจะมาเลขนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น ปึ๊บเลขนี้หรือจะพลิกกลับหัวอันนี้ก็มารอดูกันนะครับก็ขออย่าให้พลิกกลับหัวนะครับเลขนี้ก็ขอให้มาเลขนี้แล้วกันนะครับอย่าแปลงเป็นเลขอื่นนะครับขออย่าให้เป็นเลขอื่นแล้วกันนะครับเนาะ นั่นนะครับเนาะก็8คู่แล้วนะครับสำหรับใน3ตัวล่ะนะครับ3ตัวในงวดนี้นะครับผม ให้ไปก็ลองดูนะครับ775 735ผมคิดว่าในหลักร้อยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นในเลขคี่นะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับก็เอาไป4ชุดนะครับนะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับ2ตัวก็ได้หรือ3ตัวก็ดีลองนำไปตัดกันดูนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับในงวดของวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ ตามนั้นนะครับต่อไปนะครับก็จะมาเน้นให้ใน6คู่นะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ใครสะดวกแคปก็แคปใครจดก็จดเด้อนะครับเนาะ เลขทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยเด้อนะครับว่าจะมีดวง ในงวดนั้นหรือเปล่านะครับ นั่นนะครับเนาะก็นี่แหละนะครับ6คู่นะครับลองเอานำไปจับกันดูนะครับก็ ชอบนะครับมีโอกาสนะครับในงวดนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะสำหรับในเลขนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่แหละครับก็สำหรับนะครับแนวทางของวันที่16นะครับใครชื่นชอบสำหรับในหวยลาวนะครับพัฒนาก็ไปดูกันได้นะครับในที่ช่องหวยลาวนะครับใครชื่นชอบหวยฮานอยนะครับก็ไปดูกันได้นะครับในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยไม่มีทุกท่านนะครับก็ไม่มีนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับถึงจะเข้าถึงจะหลุดนะครับก็มีแต่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ สวัสดีครับ